ตอนนี้ไหน
ไหนจ๊ะ
ไอ้
นั่งอันนี้เหรอจ๊ะ
ไอ้
อืม
ไอ้ ไป
อ่ะอย่าไปจ้ะอย่าไป
ดีดีนี้ดี
นี่นี่เหรอจ๊ะ หนูขับอันนู้นนะจ๊ะ พ่อขับอันนี้จ้ะ
ไงเราเพี้ยเหรอ
อ่าจ้ะจ้ะ
บ้านเอ็ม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 